อันนี้ไม้ประดู่ครับ ตอกลายมือจับตอกลายกระโจมหน้า ท้ายนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ยังไม่มีเจ้าของเตื้อ ท้ายนี้ท้ายไม้สักครับ ท้ายนี้ก็ไม่มีเจ้าของยังว่างอยู่ สนใจสอบถามมาได้นะครับ แอดไลน์มาได้ครับ TAY 2432516 TAY 18416นะครับ หรือโทรมาสอบถามได้ครับ 088251 16896 ครับ ก็ ต้องการแบบไหน ต้องการรูปทรงไหน แอดไลน์มานะครับสลาจะได้ส่งรายละเอียด รูปแบบงานท้ายให้นะครับ ก็หรือว่าลูกค้าท่านไหน ต้องการแบบงานที่ต่างไปจากที่มีอยู่ก็ส่งแบบงานมาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องงานสลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ